เนี่ย ขอร้องเลิกบูลลี่ยอร์นได้แล้ว นะ ไม่ต้องไหว้หรอกไม่ต้องไหว้ขอร้องอะแต่ว่าขอร้องอย่าบูลลี่ยอร์นแค่นั้นเอง ของก็ถึง สมเด็จแท้น้อง อยู่ที่คนเล่น เข้าใจป่ะ เออ นี่ เนี่ยยัดใส่เข้าไปในกล้องเลย จบไหม แม่มาถูกจังหวะจริง ไม่มีอะไรแล้วก็ปิดกล้องสิ
นี่ครับบรรดาสาวกนะครับเหล่า ROV ทั้งหลายครับผู้เล่น ROV นะครับน่าจะรู้จักกิตติศัพท์นะครับชื่อเสียงเรียงนามของฮีโร่ที่ชื่อว่ายอร์นกันเป็นอย่างดีนะครับเพราะเป็นฮีโร่ที่เป็นสาย carry ครับแล้วก็มีมาตั้งแต่เกมเนี่ยเปิดตัวช่วงแรกๆแล้วนะครับแต่พอวันเวลาผ่านไปเนี่ยก็แน่นอนที่เราทราบกันดีว่ามีฮีโร่ใหม่ๆเนี่ยนะครับเข้ามาครับหลายคนมองว่ามันมีตัวอื่นที่โหดกว่าครับและหันไปเล่นแต่ตัวเหล่านั้นเนี่ยหันไปเล่นตัวพวกนั้นจนหมดตัวใหม่ๆที่เข้ามาแทนนะครับทำให้การเล่นฮีโร่ของยอร์นนั้นเนี่ยถูกเลิกคิดไปโดยปริยายครับและมันก็หนักไปนะครับหนักถึงขั้นที่ว่าถ้าเลือกยอร์นมาเล่นเนี่ยนะครับก็เขาบอกว่าเท่ากับไก่เลยก็คือ วัยรุ่นเกมก็บอกคือกากนั่นแหละก็คือเป็นไก่เพราะมันมีตัวอื่นที่โหดกว่าเยอะครับแล้วก็มีให้เลือกเล่นเลยนั่นเองนะครับมีเยอะให้เลือกเล่น ความเห็นนี้ครับล่าสุดนะครับตลกคนดังอย่างพี่แจ๊ดนะครับสปุกนิกปะยองกุ๊กกุ๊กเนี่ยนะครับก็บอกว่าคงใช้ไม่ได้กับพี่แจ๊ดนะครับความเห็นนี้เนี่ยเพราะล่าสุดแกเพิ่งจะลงคลิปวิดีโอในเพจของแกครับหลังจากที่เล่นแรงใน ROV เนี่ยแล้วก็เลือกยอร์นมาเล่นซะด้วย แต่ดันโดนบ่นซะยับครับทั้งเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ทีมตรงข้ามจนต้องเขียนแคปชั่นเรียกร้องให้เลิกบูลลี่ยอร์นซะทีนี่นะอย่างที่ทุกคนได้ดูไปก็บอกว่ากดแร้ง ROV เนี่ยเจอพวกเกรียนบ่นเฉยเป็นอะไรมากแค่หยิบยอร์นนะครับเขาบอกว่าแค่หยิบยอร์นเนี่ยไม่ใช่แค่ฝั่งผมนะ นี่ฝั่งตรงข้ามก็บูลลี่เอาดิ ของขึ้นเลยครับฮีโร่มันเล่นได้ยืนยันนี่เขาบอกยืนให้เป็นรูดทีละลายเก่งไม่เก่งอยู่ที่คนเล่นนะครับแล้วก็บอกว่าให้หยุดบูลลี่ยอร์นให้ยอร์นมีที่ยืนนะครับแล้วก็บอกว่ายอร์นเนี่ย MVP ซะด้วยนี่นะครับแล้วก็มีการโชว์ภาพนะครับบอกว่าได้ pentakill ซะเลยนะครับก็คือฆ่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับทั้งทีมเนี่ย5ตัวแบบทิ้งระยะเวลาห่างกันไม่มากนักนี่โอ้โหใครที่เล่น ROV ก็คงจะเข้าใจนะครับส่วนใครที่ไม่เล่นเนี่ยก็เป็นเกมนะครับเกมที่เล่นกันนะครับในหมู่วัยรุ่นฮิตกันซึ่งก็ฮีโร่ตัวนี้เนี่ยมักจะถูกบูลลี่นะครับซึ่งพี่แจ๊ดก็ไปเล่นแล้วก็มีการอัดคลิปมาระบายที่ทุกคนได้ชมไปครับ
เอ้ยพี่ตีป้อมเหรอ
ฮะ
เล่นตัวอะไรอ่ะ
อะไรนะ อย่าเพิ่งกวนดิอะไรเนี่ยยอนไง
ตัวอะไรอะพี่
ยอน
เฮ้ยพี่นั่นไก่
ฮะ ไก่บ้าอะไร รู้อย่างว่ายอร์นโหดขนาดไหนมันอยู่ที่คนเล่นเลิกบูลลี่ได้แล้ว นะ เนี่ยลูดทีเดียวกลับบอนะ เนี่ย ขอร้องเลิกบูลลี่ยอร์นได้แล้ว นะ ไม่ต้องไหว้หรอกไม่ต้องไหว้ขอร้องอะแต่ว่าขอร้องอย่าบูลลี่ยอร์นแค่นั้นเอง ของก็ถึง สมเด็จแท้น้อง อยู่ที่คนเล่น เข้าใจป่ะ เออ นี่ เนี่ยยัดใส่เข้าไปในกล้องเลย จบไหม แม่มาถูกจังหวะจริง ไม่มีอะไรแล้วก็ปิดกล้องสิ
บรรดาทาสหมาทาสแมวคนรักสัตว์ต้องห้ามพลาดงานนี้อย่างเด็ดขาดนะครับเราจะไประเบิดความมันกันครับในวันที่ 22 ถึงวันที่ 25 ธันวาคมนี้ครับไปพบกับบรรดาเซเลบเพชรไอดอลนะครับจากทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนำโดยน้องจุ๊มเหม่งครับจากบ้าน Japan and Friend นะครับน้องโอลาฟน้องบะจ่างน้องเปียกจากบ้านจักรปอยฮัสกี้เฮาส์น้องวาแวร์เป็ดมีผมอีกทั้งมีโชว์พิเศษนะครับจากพี่ตรีชัยนรงค์นักร้องลูกทุ่งคนดังเนี่ยนะครับจะมาร้องเพลงในงานของเราด้วยครับงานนี้บอกได้คำเดียวนะครับว่าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดครับภายใต้ชื่องาน Pet in Wonderland 2022 นะครับไปเจอกันได้ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะครับเวสเกตฮอลล์ชั้น 4 ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 25 ธันวาคมที่จะถึงนี้เวลาประมาณ 11 นาฬิกานะครับจนถึง 21 นาฬิกาหรือว่า 3 ทุ่มความสนุกมากมายรอทุกคนอยู่ครับ